กววฉ หนึ่ง ขอแนะนำวิธีการใช้งานแอป Safety Practice Application หรือ SPA ในการบันทึกผลการซ้อม ซึ่งกำหนดให้หัวหน้าชุดบันทึกในแอปค่ะ เริ่มจากเมื่อเราเปิดแอป Survey หนึ่งสองสาม เราจะมีแบบฟอร์มสำรวจ SPA ให้เข้าใช้งาน กดที่เก็บข้อมูลด้านล่างสุด จะแสดงวันเวลาปัจจุบัน เลือกหน่วยงานต้นสังกัดจากตัวอย่างจะแสดงกฟฟและกฟยในสังกัดขึ้นมาให้เลือก ให้เลือกในส่วนของกอง หรือกฟฟค่ะ ต่อมาเลือกประเภทการฝึกซ้อม มีข้อแนะนำคร่าวๆดังนี้ การซ้อมปกติ จะซ้อมทุกอาทิตย์ ต่อไปเลือกทีมงาน ซึ่งด้านล่างจะแสดงกิจกรรมที่สอดคล้องกับการทำงานของทีมงาน และหากไม่ครบให้เลือกทีมงานอื่นๆ แล้วป้อนค่าได้ค่ะ แต่หากเลือกซ้อมพิเศษจะแสดงเหตุที่เกิดในปี หกห้า เรียงตามลำดับไป ซึ่งแนะนำให้ซ้อมทุกกิจกรรมที่คิดค่าดัชนี โดยดูจากรหัสจะมีตัว Y ด้านหลังค่ะ และมีคำแนะนำการฝึกด้วยหลังจากนั้นกรอกรหัสพนักงาน ระบบจะดึงชื่อมาแสดงให้เลย และเลือกสนามฝึก ระบบจะระบุกฟฟเป็นสนาม แต่หากฝึกที่อื่นกรอกได้เลยค่ะ รวมถึงกรอกรายละเอียดการฝึกซ้อมด้วยได้สุดท้ายจะเป็นส่วนภาพถ่ายการฝึกซ้อมได้สี่ภาพ จะถ่ายก่อนค่อยลงข้อมูลก็ได้ ตามคำแนะนำเลยนะคะหากมีปัญหาข้อเสนอแนะอย่าลืมพิมพ์มานะคะ เมื่อครบทุกอย่างแล้วกดส่งข้อมูลเข้าระบบได้เลยค่ะ